วันนี้เราก็จะมาดูกันอีกเคสหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่เจอกันบ่อยมากแน่นอนสำหรับใครที่เคยสั่งซื้อพวกกรอบสำเร็จรูปตามอินเทอร์เน็ตแบบบางๆนะคะ เมื่อใช้ไประยะเวลาหนึ่งจะเกิดการปริหรือว่าฉีกขาดของตัวขอบด้านหลังค่ะ เขาเรียกว่าแผ่นพับด้านหลังหลุดนะคะ เนื่องจากลูกค้าทำหล่นด้วยบุบนะคะ แล้วก็แผ่นหลังหลุดด้วยนะคะ ซ่อมกันไปเลยทีเดียวค่ะในการซ่อมนั้นต้องค่อยๆแงะแงะนะคะ แกะออกมาทีละส่วนนะคะ เนื่องจากว่าแผ่นทองซึ่งมันบางมากๆ การแกะออกมาถ้าไม่ได้ใช้อุปกรณ์เฉพาะอยู่ดีใช้นี่ก็คัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะฉีกขาดได้ง่ายกว่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเมื่อเวลาเราแกะแล้วเนี่ยพวกทองต่างๆในมือสองที่มันถูกแกะออกมาแล้วใช้มาแล้วเนี่ยทองมันจะช้ำค่ะ ซึ่งจะมีความบางมากๆแบบนี้เห็นไหมคะ พอมันช้ำหรือมันมีรอยต่างๆ พอเราชุบทำสีมันก็จะสดใสขึ้น มันก็จะดูเหมือนใหม่ขึ้น และทองมันจะนิ่มขึ้น มันก็จะพับง่ายขึ้นค่ะ และนี่ก็คือสภาพของกรอบที่ถูกแกะออกมาแล้วก็จะมีความช้ำนะคะ เกือบฉีกขาดบ้างบางส่วนนะคะ แล้วก็เนื่องจากลูกค้าทำตกนะคะ พระหลุดแกนกลาง ต้องทำการอัดพลาสติกให้ใหม่อีกด้วยค่ะ และรายการนี้นะคะ ลูกค้าก็อยากให้เราประหยัดสุดๆนะคะ ก็คือแค่จับนะคะ แล้วก็พับใหม่ธรรมดา แล้วก็อัดพลาสติกใหม่นะคะ ไม่ต้องทำการล้างชุบใดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่ช่างของเราทำการจัดแต่งกรอบทรงนะคะ ต่างๆให้เข้ารูปเข้าทรง แล้วก็เคาะที่มันบุบช้ำนะคะ ให้มันกลับมาเข้ารูปเข้ารอยนะคะ ว่าเขาทำออกมาแล้วจะหน้าตาออกมาสวยได้ขนาดไหนนะคะ นี่ก็คือการกรีดหรือการรีดค่อยๆเอ่อดันนะคะ ส่วนที่มันบุบนะคะ ให้มัน นูนหนาขึ้นมาเหมือนปกตินะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากการใช้อุปกรณ์จะมีหลากหลายเครื่องมือมากๆในการจัดแต่งทรงให้มันดูเข้ารูปเข้ารอยนะคะ หรือว่าจัดแต่งให้มันดูสวยงามเหมือนเดิมนะคะ การงัดการดันการดัดนะคะ ของช่างของเราก็จะค่อนข้างปราณีตแล้วก็มือเบามากๆค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือหน้าตานะคะของกรอบที่อัดพลาสติกกันน้ำใหม่แล้วก็พับใหม่โดยยังไม่ผ่านการชุบใดๆนะคะสำหรับองค์นี้ แต่ที่เห็นเงาๆแบบนี้ก็คือเราใช้ผ้าวิบวับนะคะ ในการขัดเพื่อให้มันดูออร่ามากขึ้นค่ะ และตรงมุมนี้จะเห็นได้ว่าจากการที่เราได้งัดนะคะ ตัวแผ่นทองที่บางๆหรือมันบุบลงไปเนี่ยให้มันขึ้นมาก็ออกมาในสภาพที่ได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เนื่องจากแผ่นทองค่อนข้างบางนะคะทำได้ออกมาถือขนาดนี้ก็ถือว่าเอ่อค่อนข้างเนียบแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเห็นได้ว่าการพับนะคะ จากแผ่นทองที่เป็นกรอบที่มีความบางมากๆ ในการเก็บรายละเอียดของขอบต่างๆนะคะ ที่จะพับให้ได้ก็ต้องอาศัยช่างที่มีความชำนาญระดับหนึ่งถึงจะพับกรอบที่มีความบางระดับนี้ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงและตลาดสดอายาลาให้บริการครบวงจรด้านวัตถุมงคลตัวจริง แล้วมาใช้บริการกันค่ะ